นี่แม่ก็ดูดำดงวนไป น้องก็กอดตุ๊กตาวนไป รักรักรักยูนิคอร์นน่ะรักมากเลยทุกคน ยูนิคอร์นรักมาก วันนี้วันที่สิบห้ามื้อ เมื่อวานวันวาเลนไทน์ รักมากเลยนะ นะดำดงแม่ก็ดูวนไปแม่ก็คือติดมากเลยช่วงนี้ เนาะไม่ได้ความอะไรหรอกแต่ติดมากอ่านอนไป นะนอนไป แม่ก็ปิดไฟอยู่นะคะทุกคน สวัสดีวันที่สิบห้า ตอนนี้เก้าโมง สิบกว่านาทีแล้วนะทุกคน แม่ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย แต่แม่แม่กินข้าวแล้ว วันนี้ทำ อ่า ข้าวผัด ผัด ผัดใส่เกลือทุกคน เนาะ มันจะเป็นเหมือนอาหารประจำของประเทศลาวหรือเปล่าที่แบบว่าใส่เกลือใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน นะ มันก็จะแบบกลมกล่อม แล้วก็ทอดปลาทู เปิดไฟแรงไปหน่อยทุกคน <laughs> ไม่ รีบเอาออกแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟ แต่ว่าแกะ แกะ อ่า ที่มันสีค้ำๆออก แล้วก็กินเนื้อข้างในอร่อยมากทุกคนทานแล้วนะคะ ใส่ชัยก็ทานด้วยทุกคน นะคะ ใส่ชัยก็ทานด้วย น้องจะเป็นแมวหางกุ่นนะทุกคน นี่น้องจะเป็นแมวหางกุ่น น้องไม่ได้ขาวล้วนนะทุกคน ก็ยังมีแซมเหลืองๆอย่างนี้นะ นะ คือแม่ไม่รู้หรอกนะว่าคนอื่นเขาจะมองน้องแบบอุ๊ยน่ารักหรือไม่น่ารักอะไรยังไง แต่คือเราอะนะคะ รักเฉยๆที่สุดนะคะ เขาคือชีวิตของเราเนาะ เขาคือชีวิตของเรา เขาคือ อ่า ส่วนหนึ่งของชีวิตของแม่แหม่มกับป๊าป๊านะ เพราะว่าแม่แหม่มก็มีลูกชายคนเดียว แต่คำว่ารักก็คือคนละโมเมนต์ นี่ก็คือเป็นการความรักที่แบบ อ่ะจริงๆเลยนะทุกคน คือถ้าลองมาเลี้ยงอะไรสักอย่าง ไม่ว่าเราจะเลี้ยงแมว เลี้ยงหมา เลี้ยงนก หรือว่าเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบ เอามาเป็นสัตว์สัตว์เลี้ยงแม้แต่ว่าเลี้ยงตุ๊กแก เลี้ยงหนู อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเอามา มาอยู่กับเราอะ แบบชีวิตประจำวันคืออยู่กับเราตลอด ค่อนข้างตลอดเวลา มันก็จะมีโมเมนต์แบบว่า เออเนาะ เรารัก รักของเราใช่ไหมทุกคน แม่แหม่ม แหม่มก็ความรู้สึกก็คือแบบนั้นนะคะ เวลาแหม่มไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็จะคิดถึงว่า เฮ้ย เขาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางเมตร ตารางวา ตารางเมตร แล้วเขาจะรู้สึกยังไง เขาก็คือติดเราอะ คือแม่มองแล้ว คือเฉยๆก็ติดแม่ เฉยๆก็ติดพ่อ เฉยๆก็จะหา เออ เวลาแบบ เรากลับมาเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะดีใจอะนะ อืม ค่อนข้างจะดีใจ ดำดงแม่ก็ดูวนไป มันกำลัง fever เลยเนาะ ลิเกคณะสอนราม น้ำเพชรทุกคน อันนี้ก็ ปิดไฟปิดไฟมันก็เลยอยู่ในแบบโมเมนต์ประมาณนี้น้องก็จะหลับ นะน้องก็จะหลับแล้วก็ แม่ก็จะขอหลับไปก่อน แล้วก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าวันนี้แม่เข้าเวรหนึ่งทุ่มนะลงเวรเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้แม่หยุดแม่หยุดแล้วก็ พี่ตี้พี่ตี้ขึ้นมาสอบ อ่าแข่งขันเกี่ยวกับชีววิทยานะนะคะที่มอเกษตรศาสตร์ น้องก็ตั้งใจว่าแบบเหมือนเก็บพอร์ต เนาะเพราะว่าความตั้งใจของลูกแหม่มก็คือเขาอยากเรียนหมอเนาะ เราก็ อวยชมลูกลูกก็ค่อนข้างเก่งแล้วก็ความเก่งมันก็เป็น อะไรของของของคนน่ะแต่คือความตั้งใจมันก็ต้องที่หนึ่งเนาะ น้องตั้งใจว่าน้องแบบเอออยากเป็นหมอนั่นนู่นนี่เออ เออ ประมาณนั้นทุกคน อยู่แถวนี้แหละทุกคนเขาก็อยู่แถวนี้แหละ อันนี้ที่นอนป๊าป๊าแล้วก็จะเป็นตะกร้า ตะกร้าของน้องอยู่นี่ ทุกคน นะคะ ตะกร้าน้องอยู่นี่ อ่าที่นอนนี่ที่นอนของน้องเวลาแม่ลงมานอนด้วยน้องก็จะไปนอนอีกที่หนึ่ง อืมเธอดูเขาทำท่าแต่ทุกคน ใครจะไม่รักไม่หลง เนาะเออหลับก็ได้หลับก็ได้อะหลับไปหลับไปไม่กวนละ ไม่ไปนอนในเขาเรียกอะไรนะใน อ่าที่เก็บ ชุดชั้นในป๊าป๊า เป็นมุมของป๊าป๊าถุงเท้าชุดชั้นในแม่ก็จะพับเป็นเซตๆไว้ ตอนเช้าก็จะจัดให้ป๊าป๊าเตรียมให้ป๊าป๊านี่นะคะอยู่มุมนี้ทุกคน นะคะไหนแม่มองหน้าน้องหน่อยชี้ น่ารักไหมล่ะ นะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ นะคะ ก็คลิปของแหม่มแหม่มก็จะส่วนมากแหม่มก็จะพากลงเนาะทุกคนนะคะ อันนี้คือเป็นความรักอันแสนบริสุทธิ์เนาะทุกคนนะคะใครเข้ามาติดตามก็ช่วยกดคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะนะคะขอบคุณที่รักแม่แหม่มกับชัยชัยนะคะทุกคน นะคะแม่แหม่มกับชัยชัยนะคะทุกคน